การประชุมเนี่ย ยังไม่จบ เรื่องนี้จบไปแล้วแต่ก็ประชุมเรื่องนี้ก็ยังคุยกันต่อ ผมก็เลยขอว่าสำหรับผมขออนุญาต ผมออกไปก่อนนะ เพราะผมไปงานศพ ที่วัดธาตุทอง คุณเพชร โอสถานุเคราะห์ เนื่องจากเป็นลูกของคุณสุรัตน์โอสถานุเคราะห์เป็นสสรุ่นเดียวกับผมเมื่อปี 2012 คุณพ่อก็เป็นสสรุ่นเดียวกัน วันนั้นไม่มีใคร walk out ครับ ที่มีกล่าวไปพูดว่าผู้ใหญ่ walk out ไม่ใช่แต่ขอที่ประชุมว่าผมขออนุญาตออกไปก่อนเพื่อไปงานศพแล้วก็ไปงานศพของคุณเพชรโอสถานุเคราะห์ที่วัดธาตุทองอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นไม่อยากให้ใครไปบิดเบือนข้อเท็จจริงว่ามติวันนั้นก็คือมติที่ท่านสุรินทร์ปาลาเร่เป็นคนเสนอว่าไม่รับ สำหรับผมส่วนตัวนะคนอื่นไม่เกี่ยว ผมขออนุญาตที่ประชุมว่าผมขอลงมติไม่รับ ผมให้เหตุผลว่าเพราะว่า ผมก็สู้กับ พรรคการเมืองเหล่านี้ตั้งแต่ไทยรักไทยเพื่อไทยมาในเรื่องที่ มีการเลือกปฏิบัติต่อ ภาคใต้และจังหวัดที่ไม่เลือกเขา ดังที่เราได้ยินว่า พัฒนาเฉพาะจังหวัดที่เลือกไทยรักไทยก่อนจังหวัดอื่นไว้ทีหลัง อันนี้คือผลกระทบมาก แล้วก็ที่จริงก็มีปัญหาเรื่องนโยบายที่กระทบต่อภาคใต้หลายเรื่องเช่นปัญหาชายแดนนะครับ แต่ว่ารายละเอียดนี่ผมบอกว่าเราสู้เรื่องนี้และขอร้องประชาชนว่าอย่าเลือกพรรคนี้นะ เขาแกล้งเราเขาเลือกปฏิบัติกับเรา ชาวบ้านในภาคใต้ส่วนหนึ่งผมคิดว่าไม่น้อยนะครับ ก็ ปฏิบัติตามที่ผม แนะนำคือไม่เลือกนะ พวกเราต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่าพรรค เพื่อไทยเนี่ยเขาไม่ได้สสเลยในขณะที่ก็ได้จากภาคอื่นลูกท่วมท้น แต่ภาคใต้เขาไม่ได้เลย3สมัย ก่อนนั้นเคยได้บ้างสักคนสองคนที่มาจากภาคอื่น อันเป็นผลส่วนหนึ่งมาจากการที่เราหาเสียงว่าอย่าเลือกพรรคนี้เพราะพรรคนี้เลือกปฏิบัติ
โอเคโอเคโอเค
ครับและผมถามในที่ประชุมสสครับผมไม่เป็นคนถามนะครับผมถามว่าไอ้ที่มันมีข่าวนี่จริงไหม ที่ว่าพบทักษิณ ท่านเดชอิศท่านก็บอกว่าท่านไป จริงแต่ไม่ได้ไปพบไปแก้บน แล้วท่านบอกว่า พอดีคุณทักษิณรู้ว่าท่านไป ก็เลยเชิญท่านไปพบ จริงเท็จยังไงแต่นี่คือคำชี้แจงในที่ประชุม และก็พูดว่าไม่ได้ไปเจรจาร่วมรัฐบาลก็จบผมก็ถามแค่นั้นนะครับ
อ้าว
โอเค
สรุปไปพบนี่ ไปสารภาพบาปกับคุณชวนว่าได้พบ แต่วันนั้นบอกไปแก้บนไม่ได้เจอ
เอาละครับ
อืม
กลางๆนะ
ค่ะ